ผมมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ประตู
เอาละครับมี
ประตู ประตู
เขาโดนเข้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เขา
ไม่
Makoto
เครื่อง
เออ
Makoto ลาก่อน
แล้วเครื่องอยู่ตรงนี้
winner ของเรา
กลัว กลัวแกกลัว
ลาก่อน ใกล้มากใกล้มากบ๊ายบาย
ไปเร็ว วิ่งดิวิ่งดิเดี๋ยววิ่งวิ่งดิวะเดี๋ยวเขามาตาม
ไอ้พี่พี่มาดาทุกจำจำ
ไอ้บ้าไอ้ทางออกเร็ว
ช่วยสิครับ
จำ
เอา ไปเลยจ้าโอ้ย
ออกแล้วโว้ยไปอยู่แล้วโว้ย
อยู่ทำไมล่ะพี่
ไปแล้ววะ
เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
ทีนี่
ทำไมก็
โคตรน่ากลัวยามิเซนไปเป็นนะน่ากลัวมากเลยอะ
น้ำตาไหลมากน้ำตาไหลเลยอะ
น่ากลัวจัดอ่ะ
สวัสดีลูฟี่สวัสดีลูฟี่
ไอ้แต่เขาฟีดแม่คุณฮารุตายเลยนะ
ใช่
ประเด็นลูฟี่หมดวะ
ไอ้ยคุณถ้าผมถ้าผมเป็นเซอร์ถ้าผมเป็นเซอร์ผม cancel เกมได้ไหม
นะ
เอ้ยฮันเป็นฮันเป็นฮัน ไม่อยากเป็นอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคุณต้องยอมรับชะตา
พี่เกี่ยวแล้วครับ
แต่
แสดงว่าฉัน
กรรมครับ
ว่าเราน่าเป็นวะเราสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะเว้ยเราอะ
เป็นแน่เลย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
ดูไงเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ดูข้างบนอะ
สามสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
รู้เป็น
ห้าสิบสอง
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
รู้
ห้าสิบสอง
สาม
สองเลย
อา
สามสิบ
นะ
รู้เป็นแน่เลย
แปดสามสิบสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ
สองชั้นนะเฮ้ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะเฮ้ย
โอ้โห
ไม่หันนะไม่หันนะไม่หันนะขอร้องไม่หันนะเออเซอร์เป็นเซอร์
ห้าสิบสอง เรียบร้อย อารู้เป็นวะ
โอ้ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เต็มเต็มหน้าโอ้ยเจ็บจังเลยครับ
เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่เป็น
เราไม่ได้เวลา
แต่ว่า
ตาต่อไปอานนท์อ่ะมีหวังได้เป็นแน่นอนครับ
เออมีหวัง อุ้ยตกใจอานนท์
หวัดดีวันฟรีสุด
อานนท์เปิดประตูมาอย่างนี้
หวัดดี หวัดดี
สวัสดีสวัสดี
เออ
ไปไหน
คุณอานนท์คุณอานนท์โอกาสเท่าไหร่นะ
เฮ้ยใครอะใครมันปิดอะ
ห้าสิบสองครับพี่
นั่นใครอะ อานนท์หลังหลังมานี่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 
โอ
อานนท์มานี่ห้ลังข้างหลัง
เครื่องแตกสองเครื่องพร้อมกันเลยเหรอ
นี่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 
ดูถูกกันงั้นเหรอ
ไม่ได้ดูถูกแค่มือมันลั่นอ่ะแค่มือมันลั่นอะเข้าใจไหมพี่มือพี่ลั่นไปเองอะพี่
งั้นเหรองั้นเหรอ
อานนท์ไออานนท์
ตอบแบบปึ๊บพี่ลั่นไปเ
แพ้นั่นแหละ
ว้าว
องโอ้โอ้ย
<laughs> ฮัลโหลเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะ
โอ้โอ้ย
อารู้ไม่
ใช่
โอ้โอ
เอานะเฮ้ยหัวติ
มา
้ย
ดหัวติด
โค
หัวติด
มาโค โต
ไม่ไม่
ฝั่งเราที่ฝั่งเราที่ปั่นไฟอะสบายใจนะ
มาโยโต
ไม่ปล่อยเราไป
คุง ชีวิตของนายน่ะเป็นของฉัน
เราไป
แล้วก็ทิ้งได้แมงสาบ
มีคนกำลังร้องกรี๊ดแบบ
อีหลอก
เอาแล้วเอาแล้ว
น่ากลัว น่ากลัวกัน
อิ
มา
หมดแล้ว
ว
โค โตคุง
ฮารุคนน่ากลัวจังเลยวะ
แล้วไฟแดงด้วยประเด็นน่ะน่ากลัวจัดเลย
ชีวิตของนายน่ะเป็นของ
ทำไมเขาน่ากลัวจังเลยวะเนี่ย
เฮ้ย ไฟแดงอยู่นี่หว่า
โอ้น้ำตาไหลแล้วไม่ไหวแล้ว
ฉันคนเดียวเท่านั้น
อย่านะเว้ย
ธนน ท์
อื้อหือเกือบ
ไหนนะ
เหี้ยเงียบมาก
โอ้อานนท์ไม่
ฮัลโหลสักครู่สักครู่สักครู่
ถ้าแกไม่ทำเครื่องพังเมื่อกี้นะอานนท์
อานนท์
โอ้ย ระทึกขวัญจ้ะ
อานนท์นายอยู่ไหนนะ
เฮ้เฮ้
นายหนีฉันไม่พ้นหรอกนะอานนท์
ตกใจยันแม่
คุณโฮสวัสดีครับถ่ายคลิปอยู่ครับอ่ะ
คุณโทสวัสดีครับ
แขกรับเชิญ แขกที่ไม่รับเชิญอะ
สวัสดีครับพี่
แขกที่ไม่ได้รับเชิญ
สวัสดีครับผม
เข้ามาโดยไม่ได้นัดหมาย
สวัสดีนะ <laughs> สวัสดีนะ
สวัสดีนะฮะคุณโฮ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนะเดี๋ยวเปิดแชร์หน้าจอให้เขาดูแล้วกัน
เออโอเค
โอ้
อ่ะ
โอ้ระทึก
ถ้า
โอเค
ขวัญ
จริงๆเราก็อยู่นะ
อ่าดูแล้วดูแล้ว
จ้าดีจ้าดีจ้าดีจ้า ดีจ้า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 
อยู่ไหนกัน เฮ้ยใครทำพังอ่ะ
เออจริงๆเราจะถามพวกคุณอยู่ด้วยว่าคุณเล่นอะไรกันอยู่หรอ
สวัสดีนะยามิเซนไป คุณจะไปไหนคุณหนีจากผมไม่ได้หรอกนะ
อุ้ยอุ้ยคุณยาพี่อะไร
ยามิ
ทำไมเขา
ครับ
เซนไป
หลอนจังเลยวะเนี่ยโอ้โหอยากหลอนอ่ะ
มาโกโต
ปล่อยแล้วปล่อยปล่อยแล้ว
น่ากลัว
ไปไปไป
หลอนไปบางทีป่ะหลอนไปป่ะบางที
ปล่อย รู้ปล่อยแล้วเราขอโทษ
แบบอะไรเนี่ยครับ
น่ากลัว
ไม่อ่ะ
วินเนอร์
น่ากลัว
วินเนอร์ตัวไปแล้ว
ยามิเซนไปคุณอยู่ไหนน
ดีจ้า
โนตาช่วยด้วย
ะ คุณอยู่นี่เองผมตามหาคุณแทบแย่เลยนะรู้ไหม
โอ้โหอย่า
ช่วยที
อ๋อขอบคุณ
เดเลใช่ไหมเลยเว้ย
ช่วยทีก็ได้เร็ว
เออ
เฮล
วิ่งสิครับรออะไรล่ะ
เฮล เฮลมี
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วบาย
ฮีโร่ทู
เฮ้ยทุกคนทิ้งทิ้งเราไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ
ยามิเซนไปคุณหายไปไหนแล้วเหรอครับ
อย่า
เฮ้ย
นั่น
มายุ่ง
เวรละ
มัน คุณ
อย่ามายุ่ง
เวรละ
อานนท์นี่นะสวัสดีนะ
จวย
เร็ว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 
Makoto คุง
มันเรียกแล้ว
เออ
นายเป็นของผม
อุ้ย โดนอีกเหรอ
ไปละไม่อยู่แล้วเย้
ทำไมฮารุน่ากลัวจังวะ
ช่วยด้วย
Makoto คุง
ช่วยด้วย
คุณจะเป็นของผม
ช่วย
คุณจะไม่มีวันได้ไปไหนทั้งนั้น
เออผมขอโทษนะ
ช่วยด้วย
ผมขอโทษนะฮะบ๊ายบายนะ
เย้ รอดแล้ว
เย
ไม่
้
อาโดนช่วยด้วย ได้โปรดขอร้อง
แค่นายคนเดียวเท่านั้นมาโกโต
ไม่
คุณอานนท์คุณอานนท์เพื่อคอนเทนต์เออ
คอนเทนต์ไอ้พวกนี้
Makoto คุง
มันต้องอย่างนี้สิเพื่อคอนเทนต์น่ะ
กัน สองรอบนะสองรอบนะสองรอบนะ
โคตร
ไปช่วยเว้ย
สองรอบแล้วนะ
ไปเว้ย
คุณ Makoto คุณ Makoto ปะคุณ Makoto คุณ Makoto ฝากไว้ฝากไว้เพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์เออ
คอนเทนต์คอนเทนต์เว้ยคอนเทนต์อ่ะเขาว่าคอนเทนต์อ่ะ
คำว่าคอน
โอ้ย
นายเข้าใจ
เทนต์
มันเรื่องคอนเทนต์นั่นแหละมัน
ใช่ไหมคอนเทนต์ คอนเทนต์อ่ะ
โอ้
คือการเฮตติ้ง
เออเขาเขาอุตส่าห์เขาทำคอนเทนต์ให้มึงให้ให้คุณเลยนะ
เพื่อคอนเทนต์
ไม่คอนเทนต์สีสันของช่อง
นะ
Makoto
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปโดคอมแม่มาเล่นก่อนเดี๋ยว
โอ้สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโดคอมแม่มาเล่นก่อน
เดี๋ยวไปโดเลยเนี่ยนะ
โดผมแม่
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ขอไปโดคอมแม่มาเล่นก่อน
อ่าคุณอานนท์คุณโอกาสเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหของผมสามแปด มาดูกันใครได้เป็นมาดูกันใครได้เป็น
ถ้าไม่เป็นกูกูจะ report เกมนะ ถ้าไม่เป็นกู
ไม่อยากเป็นอ่ะ
คุณ
จะงอนเกมจริงอะ
คุณคุณเดี๋ยวเรามาเราไปเอาคอมแม่มาเล่นด้วยกัน
โอเคโอเค
เอ่อได้ครับผม
อ่าคุณมาโตะคุณมาโตะ
จ้า
คุณโนตะก็ได้ถามคุณโนตะก็ได้คุณโนตะ
เอ้า ผมเป็นว่ะ
เรียบร้อยอ่ะโดยไม่ได้เป็น
เปิดไมค์อยู่ปะ อ่าคุณ
อ่า
ว่าแต่
ผมมาผมมาแจกแต้มฮะครับผม
เดี๋ยวนะ คือว่าอันนี้คือทุกคนกำลังเล่น Roblox กันอยู่ใช่เปล่า
เออ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ใช่ คิดเยอะอัดคลิปเยอะ
ว่าใช่ใช่
แมปไหน
เอ่อตาม
สวัสดีครับ
Dead by Daylight ครับผม
ไม่ไม่ไม่
มันคือแมวอะไรไม่รู้อ่ะแต่คล้ายๆเดดบายครับพี่
ใช่ ใช่ใช่เอสบายเว้ยสนุกมากเลยเว้ย เต้นเนย
อ๋อ
เล่น
ไม
อุ้ย่
โก
พี่มาโตมาโตห้องน้ำหญิงมาโต
โต
เมื่อไรเกมไม่ได้เป็นเกมไม่ได้เป็นเกมอยู่ไหนอารุเร็ว
เราโอ้ยอย่าพูด
เฮ้ยเอาคุณยามิ
ด้วยช่วยกันปั่นเร็ว
คุณยามิมาทำไมห้องน้ำหญิงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวด่าเดี๋ยวเราปัดอยู่นะ
ฮะทำไมห้องน้ำหญิง
อุ้ยตกใจยังพี่โอ้ย
เออห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงกันหมดเลยว่ะ
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าเล่นในโทรศัพท์มันจะอะไรนะ
เขาอยู่ไหนกันวะ ตูยิ่งมี
อ่ะรู้ว่าเล่นได้แบบนะ
ตูยิ่งไม่มีดวงอยู่
อาจจะไม่อะไรก็ได้นะ นี่จะมานี่
หืม
มานี่มานี่
อะไรกันน่ะเรายิ่งไม่มีดวงในการเล่น ในการเจอผู้เล่นคนอื่นอยู่
ไม่มีก็ดีแล้วจ้าคุณโนตา
เฮ้ย
โนตาซังอยากโดนซัดจังเลยครับ
มาให้ฟ้าสักทีสิจ้าเดี๋ยวแม่จะประทานให้นะ
ใครอ่ะ
เออเครื่องเครื่องแตก
ใครครับพี่
เครื่องแตก
<laughs> เรียบร้อยแต่
อย่าไป อย่าลากมาหาแล้วกันนะฮารุฝั่งแค่นั้นอย่าลากมา
อย่าลากมาอะไรใช่ใช่
ถ้าลากมาคือบันเทิงนะ
บันเทิงแน่ๆบอกเลย
เอ้ยไม่ต้องห่วงเล่นกับผมผมแจกแต้มฟรี
มัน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 ไม่ได้แต้มครับมันเป็นเซิร์ฟ
ไม่อะ
ใช่ใช่ใช่แต่
private
ไม่มี
อ้าวห้องนี้
เอา
เสร็จแล้ว
วันนี้วันนี้
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้นี่
Makoto คุงผมว่าเราก็รู้จักตกใจหมดโอ้
อุ้ยวันนี้
มากันสองคน
เอ๊ะ
เอ้ยเราทำอะไรอ่ะ
หันหลัง
หายไปไหนกันหมดวะเนี่ยโถ่ย
เออดีอะ เอาว่ะหันหันหลังหันหลังพิมพ์ เอาว่ะ
โอ้โคตรเท่อะ
เท่จัด
ปะ
เอาไป
เอจัด
เท่
ผมว่าผมก็หาหมดแล้วนะยังหาไม่เจอเลยว่ะเขาอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้ฆาตกรเขา
ยามิเซนไฟคุณอยู่ไหนผมกำลังไปหาคุณ
ไม่ต้องมาเดินไม่ต้องเดินมาหาไม่อยากพบ
เนี่ยพวกพวกผมอยู่กันสามคนนะคุณ
ไหนวะไม่มี
อันนี้มันทางตัน
อุ้ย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 
Get away from me
อะไร
มานี่มานี่มันอยู่นู่นอยู่นู่น
อุ้ยแดงเถือกเลย
ตกใจไฟแดง
ก็บอกอยู่ว่าอยู่นู่น ไม่มีไม่มีออกไปไปออกมานี่สิ
นี่มันอ๋อนี่มันประตูนี่มันประตูประตูออกประตูออกโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นี่
อุ้ยนั่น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 อยู่นั่นอยู่นั่นทางนี่
เออเออเออไปไป
อุ้ยปะออก
อ้าว ไป
ไปสิครับไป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 วิ่งวิ่ง
แจ น
วิ่ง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 
อยู่ทางไหนครับ
ไม่ยืม
ดูสิ
มามีไม่ยืม
มันไม่ให้ยืม
แก
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยโอ้เต่า
สวัสดีครับผมแปะแปะ แปะตีตัวตุ่นไม่ทันโถเอ้ย
โอ้โหโอ้โหแตก ไฟแตกเลย
โอ้ย ททททำอะไรอ่ะ
อยากได้ชื่อชื่อแมปอ่ะ
ทุกคน
อ้าวโดนจับแล้วคนหนึ่ง
เราให้มัน
จะตีผมยังไงวะคุณโนตาคุณก็รู้ว่าคนตีผมไม่ได้
โอเค
ใช่เพราะผมเพื่อตีคุณอย่างนี้ยังไงล่ะ
โอ้ย
ใบ
โอ้ย มาก็โต
เอา
ใบ
มา
เอาแล้ว
แกไปช่วยเขาไปเลยนะฉันไม่ได้ต้องการหรอก
ใบ ใบ
ไม่นะคุณโนตาไล่
ใบ
อ่าอ่าอ่า
อย่า โดนจับ
อิกิโนะเอาให้ละ
คุณยูมิ
ช่วยไปเถอะ
มันจะมามันจะมา
คุณยามิ
ช่วยไปเถอะ
คุณยามิ
ยามิเซนไป
แค่
คอนเทนต์คอนเทนต์เว้ยคอนเทนต์คอนเทนต์
ดีๆได้แค่ช่วยเขาเนี่ย
ฟังคุณยามิ คอนเทนต์เว้ยเยี่ยม
ยามิยามิเซนไปไม่
เยี่ยมไปเลยดีมากๆเลยยามิแกทำดีมาก
ยามิเซนไป
ได้คอนเทนต์แล้ว
คอนเทนต์
ยามิเซนไป
เมื่อไหร่
เยี่ยมเยี่ยม
ประเด็น
คุณไป
เยี่ยม
ประเด็นคือบอกว่าผมว่าน่าจะมีคนที่งอนเกม
คุณไปเชื่อปากฆาตกรได้ยังไง
เฮ้ยหกหกเสร็จแล้วนะไม่เป็นหาแล้วนะ
คุณไปเชื่อ
<laughs>
ไม่เป็นหาแล้วนะ
ปากของฆาตกร ของฆาตกรที่เป็นคุณครูได้ยังไง
ไม่เป็นน่าจะแบบ
อ่า
เซนเซโอ้ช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 
ไม่ได้นี่งอนแล้วนะ
คุณยามิ
รู้สึก rate การชนะเกมนี้มันแปลกๆอ่ะมันมันต้องมันต้องสองต่อหนึ่งป่ะที่ชนะ
คุณ
rate เอ้ยเสมออะ
เออ น่าเบื่อมาก
ถ้าเหลือหนึ่งต่อหนึ่งก็แพ้
อ่า
ส่วนใหญ่
เดี๋ยวนะมันมันมีอยู่สองอันน่ะ อันหนึงพื้นหลังสีฟ้าอันหนึงพื้นหลังอ่าสีแดงอ่ะ
สีฟ้าให้พี่
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
แต่แบบ
สีฟ้าเนาะ
ได้แค่ห้าคนอะนะ
เฮ้ยต้องได้เป็นแล้วแหละ
ทำใจ
ต้องได้เป็นแล้วแหละ
ทำใจ
ไม่เป็นที่แปลกนะ
ทำใจฮะ
โอ้ยผมเป็นนะเออไม่ใช่จำเล่น
เขาเป็น
เออแต่พี่น้องต้องอื่นอย่างนี้
Survival
เอ้ยมาแล้วนี่ พี่บ่าวเรามาแล้ว
เออไม่ได้เป็นหา
มาเร็วนี่มาเร็วนี่พี่บ่าวมาเร็ว
หกหกเปอร์เซ็นต์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
พี่บ่าวท้าทายเรา
มาเร็วนี่
พี่บ่าวมาเร็วพี่บ่าวมาเร็ว
มาแล้ว เออคอมเรา
เอาเร็ว
แหล่งใต้
แบบอย่างใหญ่เลยแล้วจะหาเครื่องยังไง
แล้วคนอื่นแต่แหล่งใต้นี่
แหล่งได้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ผลพื้นผลพื้น
มันต้องแหลงตายนะทุกคน
นั่นสิ
ไอ้น้องน้ำชายนี่
นะ
อ๋อ
อ่ะ
จะจะตัวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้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 เดี๋ยวเขาเรียก
ฉันจะตุ้ยตูดนายในห้องน้ำชายฮ่าฮ่า
อ๋ออ๋อ
ฮ่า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 
เยอะ เยอะ
อะไรล่ะเนี่ย
ตาย เอือ
อือตึ๊บเออโอเคสวยงามอยู่
อุ้ยเครื่องแตก
โป๊ะเรียบร้อย
คุณยามิเข้าห้องน้ำห้องน้ำชายหน่อยนะ
เอา
เรียบร้อยฮะ
เอาเอามีคนทำเครื่องแตก
เอาใครโดนอ่ะ เอาใครใครโดนนั่นน่ะใครโดนน่ะเอา
ยามีโดนฮะ
คุณยามิเฝ้าห้องน้ำชายอยู่อย่าไปกวนเขาเขาเฝ้าห้องน้ำชายอยู่
ยามิคุง เอายามิ ไปทุกคนไปช่วยเขา
ได้ได้กำลังไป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 
ไปด้วย ทัสเกเจ
เราไปช่วยเขาทำธุระส่วนตัวให้เสร็จอ่ะ
โบะ
<laughs>
ทำไมว่าแปลกวะเออ ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอางี้ดิ
โอ้ my god
โอ เอ็ม จี
น่ากลัวจัดจ๋า
นี่มันอะไรนี่
คุณดามิฮะเราก่อนนะกำลังไปกำลังไปกำลังไป
โบะขอให้เออยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตกไข่ยังไม่แตก
เดี๋ยว
อะไรแตกอะ
ไข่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 
ผ่านไปเนี่ย
ไข่ไก่อ่ะโอเคปะ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อสวัสดีครับคุณโนตะ
กูท่อมาเจออนนท์เลย
คุณคุณเปิดคุณเปิดอยู่ป่ะคุณ
ร่างตัวเอง
เอือตาย
อ้าว เฮ้ยทำไมไม่มีใครไปช่วยเขาเอ้า
อุ้ย
เรามุดท่อไปเจออานนท์อะไล่แล้วเลยต้องมุดกลับไปที่เดิม
คุณโนตะครับคุณ
อะไร
คุณโนตะ
จะมาทิ้งระเบิด
เละ
ถอยคุณ
ไว้
อะไร
ผม
โนตะ
เละอะไร
ขอโทษ
วิ่ง
เละคุณโดนตัดสร้าง
ผมขอโทษ ผิดไปแล้ว
คุณโนตะคุณจะมาทิ้งระเบิดไว้แล้วหนีไปอย่างเดียวไม่ได้นะ
ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว
<laughs> ทิ้งระเบิดแล้ว
โอ๊ย ผิดไปแล้วดูผิดไปแล้วดูผิดไปแล้ว
คุณจะมาทิ้งระเบิด จะมา คุณจะมาทิ้งระเบิดแล้วหนีไปไม่ได้นะ
เฮ้ยมันมุดไม่ได้เว้ย
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
เกมบ้าเกมบ้า
ไม่วะ
เรียบร้อย
มา
หน้าประตู
ฮารุ
ตำนานหน้าประตูอีกแล้ว
อะไรหรอ
ลายทำอะไรลงไปนะฮารุ
ตำนานหน้าประตูอีกแล้ว
ฉันทำเพื่อสันติภาพ
ลาทำเลย ลาทำเลย
เขามาแล้ว
คุณรู้จักตำนานหน้าประตูวะ
อุ้ยตกใจคนโลกว่ะ
อุ้ยเหี้ย ตกใจมันเออปะออกแล้วปะ
ไปออกดีกว่า
เฮ้ยประตูจะไหนประตูไหนจะเอาคุณโนตะไปด้วย
ปะ ถอย
ไหนประตูไหนประตูไหน
อะไรไม่รู้วิ่งแล้วจ้าเอากดวิ่งดิเอออ่า
แหม
อะไรวะ
ประตูไหนประตูไหนเอาคุณโนตาไปด้วย เดี๋ยวคุณมาเอาประตูไหน
ถอย
อยู่อยู่ประตูอยู่ประตูอยู่ประตูหน้าหน้าหน้าทางเข้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
นี่เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเรื่อยๆแล้วไปเลยไปเลยไปเออไปไปชิวชิว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อะไรของเขาวะเนี่ย
คุณโรตาครับ
ครับ
ขอให้คุณโชคดี
บาย
เดี๋ยวผมจะ ไปเมากับเขาเอง ไม่เอาไม่ตี อะไรอ่ะหนูยังไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะทำไมแม่ตีหนูอะแม่
ไม่
จะเป็นเด็กดื้อ
ไอ้แกเป็นเด็กจริง
เฮ้
ต้องมาดูอะไรมัน
แม่แม่โหดร้ายมากเลยแม่
ดูละคร
แม่อย่าตีหนูดิแม่ไม่เอาดิ
โอ้โห ไปไปไป
มันต้องเหมือน
เออ help me
อะไรสักอย่าง
help me help me
นั่น นั่นมันนั่นมันอะไรนะคุณคุณนะเราเนี่ย
แม่อย่าตีหนูแม่แม่อย่าตีแม่แม่อย่าตี แม่
เป็นทางนั้นด้วยนะพี่พี่เคยหลังมาล่ะ
จิตใจทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วยอะไร
ไหวแล้วโว้ย
จิตใจทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย
มาก็โต
ไปนะโดนตางู ล็อกประตูด้วย
โน
จิตใจทำด้วยอะไรวะ
เอาเข้าไปแล้วโนตามไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
เอ๊ะ
กู
มาก็โต มาก็โตคุณ
อยู่อะไรล่ะครับไปแล้วจ้าล็อก
โอ้ยโทษโทษโทษ
มาแล้ว
ดอกก็ออกก็ดี
ไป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 ดิไป
วิ่งสิจ้ารออะไรล่ะ
ไปเออ
เออ
ยามิซังทำไมยามิเป็นไปแล้วต้องมาตายว่าห้องน้ำชายด้วย
อ๋อ ไม่นะห้องน้ำชาย
แล้วใครพาเป็นคนพาเข้าน้ำชายล่ะ
โอ้ยแม่
คนทำมาไม่ใช่
ไม่ไม่ผมไปเจอน้องพรชัยวันนี้เว้ย
ยามิเป็นไป
อะไร
มาเกม
ยามีอยู่
โอ้ย
ท้ายมาเกมท้ายมาเกมท้าย
ตรงห้องน้ำชาย ดับ
แล้วมันหลับอยู่แล้วล่ะ
จับคู่
มา สุดสุดท้ายแล้วน่าจะเป็น Makoto เนาะตอนสุดท้ายเนี่ย
ได้
ไม่ไม่
มาโกโตะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่เราเว้ย
ได้ Makoto เป็นอะ
ไม่ใช่เราเว้ย
อ้าว แม่ไม่
มา
โอกาส
ให้
โก
คุณเท่าไหร่
คุกแล้ว
สามแปด
อัตราเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่
แล้วเขาหายไปไหนวะ
สามแปด
ยี่ยี่ ของเรายี่สิบสี่
แล้วเขาหายไปไหนวะ
โอ้
ผมสิบเจ็ดละ
สิบเว้ย
เห็นไหม Makoto นายก็เป็นอยู่แล้วคุณยามิเขาไม่เป็นหรอก
อ่า
เขาเข้าคนเข้าคนดีเขาคนดีเกินไปเขาไม่เป็นหรอก
สนุกอะ ลากคุณโดนด่าไปเว้ยก็สนุกเลยเว้ย
พี่มันน้ำ
<laughs>
พี่มันน้ำวะ นินจา
ลากคุณโดนด่าไปมานี่สนุกมากเลยเว้ยรู้ป่ะ
จิตใจทำด้วยอะไรอะถามจริง
ว้าวเรารอด
โอ้
โอ้โห
เราเป็น survival อย่าบอกว่าคุณยาม
คุณยามีเป็น
เฮ้
<laughs> ชิบหายแล้ว
ยามีอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
กูยิ่ง
อุ้ยตกใจฮารุเปิดประตูมา
กูยิ่งเอาเข้าไปในห้องน้ำชายด้วย
ไม่คนเนี้ย
เข้าไปในห้องน้ำชายด้วยที่ผ่านแล้ว
อะไรของน้าชายนะ
ทำไมทำไมรู้สึกคุณยามีเขาเป็นบ่อยจังเลย
นั่นสิ
พยายามนี่สวัสดีครับ
เรา
เอ้า
ว้าว
โอ้ยพลาดจนได้
ยามีตันโจทำไมยามีตันโจเป็นบ่อยจังเลยอ่ะมีสูตรอะไรเหรอ
สุดโกงเลยไม่ใช่
เกลือสุดเกลือ
<laughs>
ทำร้ายเข้าไว้
สุดเกลือ
ไม่หาไม่หาโอเค
แบบเดิมแบบแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมโอโจด้วย
ฮะ
แล้วแกทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เหมือนเดิมอดเจอด้วยแล้วแกทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เหมือนเดิมโอ้ย
มาช่วยด้วย
ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย
ไม่ได้ไง
ไม่ ไม่ทำไมวะ
<laughs>
มานี่ฮารุมานี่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 
คือเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมท่านผู้ชม
เราจะเล่นนะครับท่านผู้ชม
ไม่บอกเลย
อุ้ยตกใจนึกว่า
โอ้ย
โอ้โหสวัสดีครับ
เวละ เวละ
ฮารุมาหา
ไม่ครับผมพร้อมทำเครื่องแตก
โม
ไอ้ใครทำ
หน้าโคตรโต
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
เวนี่
ฮารุต่างหาก
ต้อมเลย
ผมพร้อมทีมระเบิด
ไฟแดงๆนี่คืออะไรวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห my god
นั่นแหละนั่นแหละ
มุดทออุ้ย
อุ้ยทางการไปไป
อ่ะ ไปเงี้ยเลยมุดไปดิ
มาเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
ไปตู้ไปตู้ไปตู้
ขอปิดประตูด้วย
เดี๋ยวมีเซนไปคุณจะมารอผมออกไปไม่ได้นะ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
มันรอดได้ไงวะเนี่ยมันรอดได้ไงวะเนี่ย
เอ อ มาแล้วเดี๋ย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 ว
มาดิมาดิ โอ้ยเขามาเร็ว
ยามีคุณยามี bye bye
โอ
เฮ้ยเขาตามมาแล้วคุณต้องตามคุณมาคุณทำไม
้ เออ
ผมรอดมาได้แล้วคุณโนต้าเขาเยี่ยงไปแล้วเออขอขอให้คุณ
รอดรอด
ไม่เห็นโว้ย
โชคดี
แข่งกรีดร้องของคุณตาช่างไพเราะจริงเลยนะ
ไพเราะไพเราะหนำใจจริงๆอ่ะ ผมผมไพเราะไปขนาดนี้นะ
อะไรเนี่ย โรคจิตเหรอ โรคจิตก็เหรอโอ๊ย
ยื
แม่อย่าตีหนู
ดู
แม่อย่าตีหนูหนูเจ็บ
ดูจากการ ดูดูจากการแต่งตัวก็จะรู้ว่าพวกเราอ่ะจิตไม่ปกติกันทุกคนน่ะ
ให้เราเป็น
อือ ไปแล้ว
มีคนหลุดแล้วอ่ะ
เอาใครหลุด
ไม่รู้โอโจด้วย
เอ้า
ก็เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยแล้วแกทำอะไรอยู่
โอโจด้วย
ก็เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยเออ
เหมือนเดิมด้วย
โอเคมัน
โอ้โอ้โห
มันสั้นนะครับ
bye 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 คุณยามิ
ตามกาตามดูคอร์ด อย่าวิ่งแล้ววิ่งมาวิ่งแล้วมา
อย่ามีคุงคุณจะตามผมมาอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมไม่ให้ลายเซ็นหรอกนะ
ไม่เอาเลยนะ
เฮ้ยลายเซ็นว่ะ มุกใครนะคุณคุณ
ยูทูบเบอร์พันซับวะ
ใจเย็นนะอันนี้ไม่ใช่
โอ้ตรงนี้รอดแล้ว
แล้วเครื่องมันอยู่ไหนวะ
เออในเครื่องหายไปไหนวะสองเครื่องเนี่ยหายไปไหนวะเนี่ย
เรา เอ้ยเหลือเครื่องท้ายแล้วเราซ่อมอยู่เสร็จแล้ว
เครื่องหาย
ฉันจะรออยู่ทางออก
โอ้ตอนนี้คุณยามีนี่ไม่เข้มเลยฮะโถ
ไม่ปั่นเลยอ่ะ
คุณยามีครับอยากอยากโดนฟาดเต็มเต็มที่หน้า
ไม่เข้มอ่ะดีแล้วอย่าให้เขาเข้มเลย
โอ้ อ่าวิ่ง
เอ่มยังมีครับ
เครื่องแตกเครื่องแตก
ตะกี้เห็นผมไหม
ไม่เห็นครับ เขาไม่เห็นหรอกจริงๆนะอุ้ย
สวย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 
ตะกี้คือแบบ ตื่นมาเจอแล้ว นั่น คุณยามีก็ควรจะอยู่แถวๆนี้ไม่ได้นะ
อุ้ย
กลัวนะ
แย่แล้วทางตัน
อุ้ยยามิซังอุ้ยแดงเถือกเลย
หน้าประตูน่ะคืออะไรอ่ะ
อุ้ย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 แดงเถือกเลยยามิซังอุ้ย
หน้าประตูอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแดงแดงอุ้ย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 เขาเห็นเราไหมเขาเห็นเราแต่เขาไม่มาว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยามิซังอุ้ยยามิซัง ยามิซัง คุณไหวแล้วมา เราหัวจะสิ่งวิ่งเข้าไปลูก
โอ้ my god
เฮ้ยยามิซังยามิซังยามิซังอย่านะยามิซัง
อะไรกันวะเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้ my god
เปิดเปิดดิเปิดเปิดดิเปิดดิฟ้ารออะไรปะ
อยู่เขามันกดดีขึ้น
อ้าว
ยามิซังอย่ามางงว่าทำไมเราหายไปไหนหมดเราอยู่นู่นไปแล้ว อยู่ทางนู้นน่ะ
อ่า
จริงๆนะเขาอยู่ประตูฝั่งนี้หมดแล้วคุณคุณจะไปอยู่นู่นทำไม
นะมาดูได้
เออ
spectator เนี่ยอ่าคุณนกตาครับเขา
โอ้ยโอ้ยไม่นะ
อืม
ไอเมโร
อืม โอเคเราไปดูมุมมองของคุณยามิกันนะครับ คุณยามิเขากำลังเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมานะครับ
เขาเฝ้าประตูเดียว
ฮ่า
อืม เขากำลังแบบ
ออกเลยจ้า
จ่าเอ๋ใบ
เอาคุณน้ำตาไปแล้วหนึ่งคน วินเนอร์ไป นี่เหลือคุณ
ยามิผมจะรอคุณอยู่ที่หน้าทางออก
คุณฮารุนะครับ
ยามิซัง บ๊ายบาย
คุณซึ่งเตรียม
เออเรียบร้อย
อ่า
ก็จบไปแล้ว จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม
Captive.
เฉล
โรบอก
เราบอก
ครับผม
เดี๋ยวถ้าคนยังไม่ปิดไมค์ปิดลำโพงนี่คืออะไรวะ
อะไรอะ
ก็ อย่าลืมฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Makoto คุงเขาด้วยนะฮะ เออนั่นแหละดีมาก
นั่นแหละคุณอย่าลืมกดติดกด
และอย่าลืม
ใคร
ติดตาม
อย่าลืมโอโจ้ด้วยนะครับ
ใครที่ ใครที่กดแล้วก็ดีมากฮะ แต่ว่าใครที่ยังไม่กดแล้วก็ไปกดซะนะ
อย่าลืมกด dislike และกระทืบ dislike ให้เยอะๆนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอโจ้ด้วยนะครับทุกคน
อ่าแล้วก็ฝากช่องด้วยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Nota PO ด้วยนะฮะขอบคุณนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ยทุกคน
อุย
ช่องคุณอีเวน
ฉากคุณคุณไหมทุกคนฉากคุณคุณไหม
พันซับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออน sub อะไร
ไม่
sub ยี่สิบกว่าเนี่ย
<laughs>